กับใหญ่ ราชบุรี วิชาปฏิบัติการพยาบาลครอบครัวและชุมชนสอง
ค่ะตอนนี้นะคะพวกเรากำลังฝึกปฏิบัติงานของรายวิชาปฏิบัติการพยาบาลครอบครัวและชุมชนสอง โดยเรานะคะจะใช้กระบวนการพยาบาลแบบองค์รวมบนพื้นฐานการดูแลด้วยความเอื้ออาทรในการแก้ไขปัญหาครอบครัวและชุมชนที่มีภาวะเสี่ยงและมีปัญหาสุขภาพที่พบบ่อย การให้การดูแลสุขภาพที่บ้าน การแก้ไขปัญหาสุขภาพชุมชนโดยใช้วิธีการทางวิทยาการระบาด บูรณาการภูมิปัญญาท้องถิ่น ประสานงานกับองค์กรชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการเสริมสร้างความเข้มแข็งของครอบครัวและชุมชนให้สามารถพึ่งตนเอง โดยยึดหลักจริยธรรมและสิทธิมนุษยชน และต่อไปนะคะ เราก็จะพาทุกคนลงไปสำรวจชุมชน หมู่สี่บ้านห้วยเจริญผล ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยจ้า
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะไปสำรวจหมู่บ้านห้วยเจริญผลหมู่สี่ของตำบลกลับใหญ่กันค่ะ หมู่บ้านห้วยเจริญผลนะคะจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ชื่อนี้มาตั้งแต่แรกนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยชื่อว่าบ้านห้วยอีแล้งค่ะที่ชื่อบ้านห้วยอีแล้งเนี่ยก็เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีอีแล้งมากินซากสัตว์เนี่ยจำนวนมากเลยนะคะอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้นะคะแต่พอชาวบ้านอยู่ไปเรื่อยๆเนี่ยก็เริ่มมีความคิดเห็นว่าชื่อนี้มันดูไม่เป็นมงคลเลยนะคะก็เลย เปลี่ยนชื่อนะคะเป็นชื่อว่าบ้านห้วยเจริญผลค่ะ ค่ะบ้านห้วยเจริญผลนะคะอยู่ในเขตเทศบาลตำบลกับใหญ่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะมีประชากรทั้งหมดหกร้อยยี่สิบสองคนมีบ้านทั้งหมดสามร้อยสามสิบหลังคาเรือนพื้นที่ทั้งหมด สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไร่ ห้า ตารางกิโลเมตรโดยส่วนใหญ่นะคะชาวบ้านเนี่ยก็จะทำเกี่ยวกับไร่อ้อยไร่ข้าวโพดนะคะแล้วก็เลี้ยงโคนมค่ะ สถานที่นะคะก็จะมีเทศบาลตำบลกับใหญ่ค่ะ โรงเรียนกับใหญ่ว่องกุศลกิจพิทยาคม โรงเรียนวันมหาราช โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลกับใหญ่ วัดห้วยเจริญผล และตอนนี้นะคะก็มีการสร้างมอเตอร์เวย์ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ได้มีการสำรวจข้อมูลนะคะของหมู่บ้านห้วยเจริญผลค่ะ แล้วก็ไปดูกันเลยค่ะว่าข้อมูลที่เราได้เนี่ยมีอะไรบ้าง การเก็บรวบรวมข้อมูล เครื่องมือของเรานะคะก็จะมีทั้งหมด หก ส่วนค่ะ ส่วนที่หนึ่งนะคะคือข้อมูลส่วนตัวค่ะ ส่วนที่สองคือข้อมูลเกี่ยวกับภาวะสุขภาพและพฤติกรรมสุขภาพ สามนะคะคือสัมพันธภาพในครอบครัวและสังคม สี่คือข้อมูลเกี่ยวกับสุขาภิบาล น้ำสิ่งแวดล้อม ห้า ความปลอดภัยและการเดินทาง และสุดท้ายค่ะ เศรษฐกิจและสังคม
ผลการวิเคราะห์ข้อมูลการประเมินภาวะสุขภาพชุมชน จากแผนภูมิพีระมิดประชากรนะคะ เป็นแบบหดตัวนะคะ เป็นพีระมิดประชากรที่มีรูปแบบของฐานพีระมิดแคบนะคะ ตรงกลางพองออกนะคะ และยอดเนี่ยค่อยๆแคบเข้าคล้ายรูปดอกบัวตูมนะคะ ซึ่งแสดงถึงรูปแบบของอัตราการเกิดและอัตราการตายที่ต่ำ หรือมีโครงสร้างประชากรลดลงค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นตารางแสดงจำนวนร้อยละของประชากรหมู่ สี่ บ้านห้วยเจริญผล ตำบลกับใหญ่ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีนะคะ โดยจำแนกตามเพศ ศาสนา อาชีพ และสิทธิการรักษานะคะ ค่ะ ประชากรนะคะ เพศชายนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คนนะคะ คิดเป็นร้อยละ สี่สิบเก้าจุดห้า นะคะ เพศหญิง หนึ่งร้อยห้าสิบ คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบจุดห้า นะคะ ศาสนานะคะ ส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธนะคะ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดเก้า นะคะ อาชีพนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ มีอาชีพรับจ้างนะคะ คิดเป็นร้อยละ สามสิบสาม นะคะ และรองลงมานะคะ เป็นอาชีพเกษตรกรนะคะ คิดเป็นร้อยละ สิบหกจุดห้า ค่ะ สิทธิการรักษานะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ใช้ประกันสุขภาพถ้วนหน้านะคะ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดหก ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นระดับการศึกษานะคะ ส่วนใหญ่นะคะ อยู่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ ค่ะ จากแผนภูมินะคะ จำแนกตามค่าดัชนีมวลกายนะคะ ของประชากรอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ อยู่ในช่วงน้ำหนักสมส่วนนะคะ สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า นะคะ จำนวน หนึ่งร้อย คน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบหกจุดห้า ค่ะ ต่อไปนะคะ จากแผนภูมินะคะ แสดงดัชนีมวลกายของประชากรอายุ สามสิบถึงสี่สิบสี่ ปีนะคะ จำนวน หกสิบแปด คนนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ บี เอ็ม ไอ อยู่ในช่วง สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า จำนวน ยี่สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ สามสิบสองจุดสามห้า ค่ะ
ค่ะแผนภูมิต่อไปนะคะแสดงจำนวนร้อยละนะคะของประชากรกลุ่มอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปเพศชายมีเส้นรอบเอวนะคะเกินเกณฑ์ร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง ค่ะ และเส้นรอบเอวหญิง มีเส้นรอบเอวตามเกณฑ์ หกสิบสามจุดเจ็ด เกินเกณฑ์ สามสิบหกจุดสาม ค่ะ จากแผนภูมินะคะ โรคประจำตัวส่วนใหญ่เป็นโรคความดันโลหิตสูง จำนวน สี่สิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละ สิบหกจุดห้าศูนย์ โดยสรุปมีโรคประจำตัว หนึ่งร้อยสี่สิบ คน สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ ไม่มีโรคประจำตัว หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสองจุดแปดหก ค่ะ แผนภูมิต่อไปนะคะ การคัดกรองมะเร็งปากมดลูกและมะเร็งเต้านม สตรีกลุ่มอายุ สามสิบถึงเจ็ดสิบ ปี ได้รับการคัดกรองมะเร็งเต้านม โดยเจ้าหน้าที่ร้อยละ ห้าสิบห้าจุดหกเจ็ด สตรีกลุ่มอายุ สามสิบถึงหกสิบ ปี ได้รับการคัดกรองมะเร็งปากมดลูก จำนวน สิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ สิบแปดจุดแปดสี่
ต่อไปนะคะเป็นแผนภูมิการคัดกรองโรคเบาหวานและโรคความดันโลหิตสูง มีการคัดกรองโรคเบาหวานจำนวน สองร้อยสาม คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบจุดหกสอง การคัดกรองโรคความดันโลหิตสูงจำนวน สองร้อยสิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดห้าสาม ต่อไปนะคะเป็นแผนภูมิการสูบบุหรี่ ประชากรเพศชายอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป สูบบุหรี่จำนวน สามสิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบห้าจุดสามเจ็ด ไม่สูบบุหรี่จำนวน หนึ่งร้อย คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดหกสอง ต่อไปนะคะเป็นแผนภูมิการดื่มสุรา ประชาชนเพศชายอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป ดื่มสุราจำนวน ห้าสิบ คน คิดเป็นร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดสามหนึ่ง ประชาชนเพศหญิงที่มีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป ดื่มสุราจำนวน สิบ คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดจุดสี่ศูนย์ ต่อไปนะคะเป็นแผนภูมิการออกกำลังกาย ประชากรอายุ หก ปีขึ้นไป ออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละ สาม วัน วันละ สามสิบ นาที ร้อยละ หกสิบหกจุดแปดเก้า ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นแผนภูมิการใช้ยาไม่สมเหตุสมผล ประชากรทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน มีการใช้ยาไม่สมเหตุสมผลเมื่อมีอาการเจ็บคอ มีการใช้ยาปฏิชีวนะ สามสิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ สิบเอ็ดจุดห้าห้า เมื่อมีบาดแผลใช้ยาปฏิชีวนะ สิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละ หกจุดแปดหก ใช้ยาพาราเซตามอลครั้งละ สอง เม็ดขึ้นไป หนึ่งร้อยหกสิบ คน คิดเป็น ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดหก มีการรับประทานยาชุด ยาลูกกลอน หกสิบหก คน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบ ยี่สิบสามจุดแปดสาม
ค่ะ เมื่อเราได้ทำการรวบรวมข้อมูลไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการระบุปัญหาแล้วก็จัดลำดับความสำคัญของปัญหากันเลยค่ะ ค่ะ ปัญหาของเรานะคะก็จัดมา ห้า อันดับค่ะ อันดับที่หนึ่งก็คือสตรีกลุ่มอายุ สามสิบถึงหกสิบ ปีเนี่ยไม่ได้รับการคัดกรองมะเร็งปากมดลูกจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่งหก ค่ะ อันดับที่สองนะคะคือประชากรวัยทำงาน สามสิบถึงสี่สิบ ปีเนี่ยมีค่าดัชนีมวลกายเกินเกณฑ์นะคะร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดสี่ ค่ะ และประชากรอายุ สิบห้า ปีนะคะ เพศชายเนี่ยมีรอบเอวมากกว่าปกติค่ะ คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง นะคะ อันดับที่สามค่ะ สตรีอายุ สามสิบถึงเจ็ดสิบ ปี ไม่ได้รับการคัดกรองมะเร็งเต้านมนะคะ โดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ยร้อยละ สี่สิบสี่จุดสามสาม นะคะ อันดับที่สี่ค่ะ ประชากรมีการรับประทานยาชุด ยาลูกกลอนร้อยละ ยี่สิบ แปดจุดแปดสาม และสุดท้ายค่ะอันดับที่ห้าคือจำนวนครัวเรือนที่มีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยดื่มสุราร้อยละ ยี่สิบสามจุดศูนย์สี่ ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราได้ทำการระบุปัญหาแล้วก็จัดลำดับไปทั้ง ห้า อันดับเรียบร้อยแล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปนะคะ คือขั้นตอนการทำประชาคมหมู่บ้าน เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าหมู่สี่เนี่ยเขาจะมีความคิดเห็นกับปัญหาเหล่านี้อย่างไร ไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะและนี่นะคะก็เป็นภาพบรรยากาศในการทำประชาคมนะคะ ซึ่งประชาคมของเรานะคะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า ปัญหาค่ะ และปัญหาที่เราได้เป็นอันดับแรกนะคะ ก็คือสตรีกลุ่มอายุ สามสิบถึงหกสิบ ปีไม่ได้รับการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุข จากนั้นนะคะเราก็จะนำมาทำเป็น Web of Cost กันค่ะ
Web of Cost นะคะ การที่ไม่ได้รับการคัดกรองมะเร็งปากมดลูกร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่งหก สาเหตุเกิดจากไม่ทราบการปฏิบัติตัวก่อนการตรวจ คิดว่าการคัดกรองช่วยให้ตรวจพบโรคมะเร็งปากมดลูกในระยะแรกได้ คิดว่าถ้าทำความสะอาดบริเวณปากมดลูกเป็นอย่างดี ไม่จำเป็นต้องรับการตรวจก็ได้ คิดว่าถ้าเคยไปตรวจมาแล้วผลเป็นปกติไม่ต้องจำเป็นที่ต้องตรวจอีก ไม่คิดว่าการคัดกรองนี้จะเป็นการป้องกันโรคมะเร็งปากมดลูกในระยะลุกลามหรือรุนแรงได้ ไม่ทราบว่ามะเร็งปากมดลูกสามารถรักษาให้หายขาดได้ จึงส่งผลให้การรับรู้และการคัดกรองมะเร็งปากมดลูก odds ratio เท่ากับหนึ่งค่ะ สาเหตุต่อไปนะคะ คิดว่าต้องตรวจเฉพาะที่โรงพยาบาลเท่านั้นค่ะ คิดว่าการตรวจเนี่ยทำให้เจ็บและใช้เวลานาน กลัวติดเชื้อจากเครื่องมือที่จะตรวจนะคะ ไม่มีความผิดปกติค่ะ จึงไม่ไปตรวจ ไม่มีญาติหรือว่าคนสนิทเนี่ยที่เป็นโรคมะเร็งค่ะ สาเหตุเหล่านี้นะคะ ส่งผลให้การรับรู้อุปสรรคในการตรวจคัดกรองนะคะ odds ratio ที่ ศูนย์จุดหกสี่สาม ค่ะ ค่ะ มาที่สาเหตุต่อไปนะคะ คิดว่าไม่จำเป็นต้องตรวจมะเร็งปากมดลูกเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งครั้งในรอบห้าปีค่ะ ไม่มีเวลามาตามนัดนะคะ ในวันที่นัดหมาย ยืนยันว่าจะต้องเข้ารับการตรวจเนี่ยเป็นประจำอย่างน้อยหนึ่งครั้งในรอบห้าปีค่ะ เลยส่งผลให้การรับรู้สมรรถนะของตนเองนะคะ ในการไปตรวจคัดกรองเนี่ย odds ratio อยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเก้า ค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นปัจจัยเสริมนะคะ การไม่ได้รับแรงสนับสนุนจากคนในครอบครัวนะคะ การไม่รับแรงสนับสนุนจากคนภายนอกครอบครัวค่ะ การไม่รับข้อมูลข่าวสารจากแหล่งต่างๆนะคะทำให้ส่งผลนะคะ ไม่ได้ไปรับการคัดกรองมะเร็งปากมดลูกค่ะ ค่ะ ในส่วนของอายุอาชีพและรายได้นะคะ เป็นปัจจัยส่วนบุคคลค่ะ ซึ่งส่งผลต่อการรับรู้และการคัดกรองมะเร็งปากมดลูกนะคะ ส่งผลต่อการรับรู้อุปสรรคในการคัดตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกค่ะ และยังส่งผลต่อการรับรู้สมรรถนะของตัวเองในการไปตรวจนะคะทำให้ไม่รับการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกค่ะ ค่ะ ในส่วนของเวลาการทำการนะคะ สถานที่การให้บริการของเจ้าหน้าที่นะคะ ซึ่งอยู่ในระบบบริการนะคะ ก็ยังส่งผลต่อการรับรู้สมรรถนะของตนเองในการไปตรวจนะคะทำให้ไม่ได้รับการคัดกรองมะเร็งปากมดลูกค่ะ
ค่ะ หลังจากที่พวกเรานะคะได้ทำการประชาคมหมู่บ้านนะคะ พบว่าปัญหาอันดับที่หนึ่งนะคะ คือ สตรีกลุ่มอายุ สามสิบถึงหกสิบ ปี ไม่ได้รับการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุข คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่งหก ซึ่งต่ำกว่าเกณฑ์ตัวชี้วัดของสถาบันมะเร็งแห่งชาติ พวกเรานะคะจึงได้จัดทำโครงการ รู้เท่าทัน ป้องกันภัย ใส่ใจมะเร็งปากมดลูก เพื่อให้สตรีกลุ่มอายุ สามสิบถึงหกสิบ ปี เล็งเห็นถึงความสำคัญของการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกมากขึ้น โดยวัตถุประสงค์ของการทำโครงการนี้คือ หนึ่ง เพื่อให้สตรีอายุ สามสิบถึงหกสิบ ปี ได้รับการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก ไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบ สอง เพื่อให้สตรีอายุ สามสิบถึงหกสิบ ปี มีความรู้ ความเข้าใจ เกิดความตระหนักในการตรวจคัดกรอง และสามารถป้องกันตนเองจากโรคมะเร็งปากมดลูกได้
กลุ่มเป้าหมาย กลุ่มสตรีอายุ สามสิบถึงหกสิบ ปี ที่ไม่ได้รับการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก จำนวน หกสิบเก้า คน หมู่ สี่ บ้านห้วยเจริญผล ตำบลกรับใหญ่ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ตัวชี้วัดความสำเร็จ หนึ่ง สตรีอายุ สามสิบถึงหกสิบ ปี ได้รับการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก อย่างน้อยร้อยละเก้าสิบ สอง สตรีอายุ สามสิบถึงหกสิบ ปี มีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับการป้องกันอันตรายของโรคมะเร็งปากมดลูก
สรุปผลการดำเนินโครงการ จากกลุ่มเป้าหมายสตรีอายุ สามสิบถึงหกสิบ ปีที่ยังไม่ได้รับการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก จำนวน หกสิบเก้า คน มีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น สิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าสี่ สตรีอายุ สามสิบถึงหกสิบ ปีที่สำรวจทั้งหมดจำนวน หกสิบเก้า คน ที่ได้รับการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกจำนวน ยี่สิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ สามสิบสามจุดสามสี่ ซึ่งไม่บรรลุเป้าหมายตามตัวชี้วัดกระทรวงสาธารณสุข สตรีอายุ สามสิบถึงหกสิบ ปีได้รับการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกมากกว่าร้อยละ เก้าสิบ จากแผนภูมิแสดงจำนวนและร้อยละเกี่ยวกับความรู้เรื่องโรคมะเร็งปากมดลูก ก่อนได้รับความรู้ คะแนนเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คะแนน จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบ คะแนน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดสองหก และหลังจากได้รับความรู้ คะแนนเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า คะแนน จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบ คะแนน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดแปดสี่ ซึ่งบรรลุตัวชี้วัดความสำเร็จของสตรีกลุ่มเป้าหมาย มีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับอันตรายของโรคมะเร็งปากมดลูกเพิ่มขึ้น จากก่อนได้รับความรู้คิดเป็นร้อยละ สิบเอ็ดจุดห้าแปด แผนภูมิแสดงความพึงพอใจต่อการจัดโครงการรู้เท่าทันป้องกันภัยใส่ใจมะเร็งปากมดลูก ระดับมากที่สุดคือ การประชาสัมพันธ์ การให้บริการของเจ้าหน้าที่สาธารณสุข และเจ้าหน้าที่ที่สามารถให้ข้อมูลหรือตอบข้อซักถามได้เป็นอย่างดี ค่าเฉลี่ย สี่จุดแปดสี่
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ